โอ้ยนี่แหละ เอกสารสำคัญที่จะต้องไปสองที่วันนี้ซึ่งไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมงกินข้าวไม่ทันจริงด้วยครับแม่ใส่กล่องให้หน่อยครับตอนนี้สิบโมงครึ่งต้องออกไปถึงประมาณเซ็นทรัลบางนานี่สิบเอ็ดโมงก็ถือว่าได้อยู่ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนี่วันนี้ใส่ขายาวใส่เอวสูงด้วยวันนี้เอวสูงมากใส่กางเกงเหนือสะดือ ได้ไหมแม่ได้อยู่ ได้อยู่ละมั้งกางเกงมันดูลำบากลำบากเนาะไปดีกว่าเรา อ๋อแต่งตัวได้เหมือนคนญี่ปุ่นเลยว่ะอยากจะถ่ายรูปลงโซเชียลซะหน่อยนะแล้วจัดการธุระก่อน
นั่งเฝ้าเลยนั่งเฝ้าเลย มองกล้องด้วยแม่หนูไปไหนอะนะแม่หนูไปไหน แม่หนูไปไหน มึน มึน แม่มันมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยดมใหญ่เลย
โกครับ กัดเลย
อะไร
กัดเลยกัดอีกเลยนี่แน่
ดมดม
เอาไม่กัด
วันนี้พี่อิดกับพี่จิ๋วจะเดินทางไปด้วยกันพี่จอร์ดไม่อยู่
จอร์ดไม่อยู่เราต้องไปด้วยกันนะ
เป็นยังไงอะ
ไม่เป็นยังไงเราก็ต้องเรียกแก๊ปไงครับอิสระครับ
ไอ้นี่มันเป็นยังไงอะทำไมแม่ลงมาแล้วทำไมอยู่ๆคึก
ตามคำสั่ง
เสร็จไปหนึ่งที่ครับโอ้ยหมดไปหนึ่งยกที่คลิปมันลงสายนี่ไม่ใช่เพราะอะไรใดๆเลยครับกูเองครับกูลืมส่งรูปให้เจเจก็ export ไม่ได้กูเองเนี่ยแหละครับผมแล้วทีนี้ไอเราก็ตื่นเช้ามาก็วุ่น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 เนาะไลน์ก็ไม่ได้เปิดพอเมื่อเช้ากูเห็นไอเจไลน์มาปุ๊บกูก็เอาชัดเลยพอขับถึงถึงได้มีโอกาสส่งก็เลยสายครับเท่านั้นเองพอเสร็จที่หนึ่งพี่จอดแวะมาซื้อกาแฟนิดหน่อยแล้วก็เอออ่านคอมเมนต์ดูดีใจด้วยนะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่ไลฟ์แล้วมีน้องๆมาบอกว่าเริ่มได้เสื้อกันแล้วดีใจที่ชอบดีใจที่ชอบใครพลาดไม่เป็นไรเดี๋ยวมีตัวต่อไปเดี๋ยวมีตัวสองมีตัวสามอันนี้ไม่ได้ spoil นะเพราะเดี๋ยวทุกอย่างเดี๋ยวก็ทำใหม่เดี๋ยวก็ทำใหม่เดี๋ยวก็ทำใหม่ <laughs> ซื้อกาแฟก่อนเดี๋ยวมา
เฮ้ย เขาทีมฟุตบอลกันว่ะจอร์
ก็นั่งล้อมเป็นสี่คน
กินก่อนงานประชุม
เฮ้ยมึงมีเสื้อแบบนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยอิดไม่มีเหรอ
เออ
แล้วไอ้ฮ่องเต้บอกว่าอะไรรู้ว่าไอ้วัดไอ้วัดไอ้วัดบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้ประมูลขายดีกว่า บอกราคาขึ้น
เดี๋ยวราคาขึ้นเดี๋ยวราคาขึ้น
พี่ห้องของพี่ห้อง เอ็กซ์ แอล ป่ะ
L L
อ๋อ L
เฮ้ยพี่ห้องยังใส่ L พอดีเลยฮะ
L อืมพอดีเลยมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คิดว่าจะไม่มีบุญได้ใส่แล้วไอ้เหี้ย
จริง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วัดเว้ย
มีแต่คน เอฟ ซี
เสื้อนี้เสื้อสีร่วมกัน
เออตั้งแต่ในคุกกิ้งฮะ
จริงเหรอ
ใช่
โหมานิดเดียวเอง
มา
มากินมากิน
เขาบอกว่าคลิปนี้เยียวยา
นี่แสงสวย
สงสัยคนชอบดูตอนกินเนาะไม่รู้
คราวหน้ามาเล่นเกินเบอร์ป่ะ
อยากลองแต่ว่าเห็นพี่ๆเล่นแล้วแบบเกิน
ไม่ต้องแต่
นัดกระชับมิตร
ไม่เป็นด้วยมันแบบว่ามันยากอ่ะเออเป็นคนดูเมื่อกี้อิงเป็นคนดูนะนั่งขำแบบเฮฮามากแต่ถ้ามาเล่นจริงอาจจะเครียดแต่ทุกคนดูแบบเก่งอ่ะเออ
ลองดูสิ
ไม่ยากที่สุดคือคิด dialogue คิดบทที่มันอาจจะฉีกแบบพี่อย่างเงี้ย
มั่วๆไปมั่วๆไป เฮ้ยของแล
เฮ้ยเอามาจากไหนไม่มีเลย
พี่ปอนฝากเซ็น
เซ็นตรงนี้มันจะได้
พี่ปอนฝากเซ็นเหรอ
ตรงนี้นี่พี่
ตรงไหนเดี๋ยวสีมันฟ้าสีมันฟ้า
เอเคเซ็นโปสเตอร์ข้าวสัตตา
โหลายเซ็นสวยด้วยนี่คือลายเซ็นที่ใช้ในการเซ็นสัญญาเลยปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นอีกแบบหนึ่ง
พี่เวง
ครับ
โปรดิวเซอร์
เป็นโปรดิวเซอร์พี่เติร์ดเป็น senior supervisor lighting supervisor
เดี๋ยวอะไรดีอ่ะ
นี่ชื่อผม
นี่คนทำก้าวสัตตาครับสองคนนี้
นี่ชื่อผมอยู่ไหนอ่ะนี่ไง
นี่
พี่จะเขียนอะไรเซ็นเนี่ย
นี่อะไรเซ็นพี่
พี่เติร์ด
อันนี้ลายเซ็นพี่เหรอ
ใช่
เปิดเอง
เฮ้ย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 
อะไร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 
เขาไม่รู้ว่ากู
นี่เวงเองไง
ไม่ใช่
เวง
เวงเอง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยแรว่ะแรว่ะอันนี้แรว่ะ
ของแรอ่ะ
ของแรจริงตัวเนี้ย
กูอยากมีมั่งเลย
อ้าวพี่ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีโปสเตอร์เหรอ
ไม่ได้ขอไว้ตอนนั้นนะดิ ไปแล้วบ๊ายบาย
เจอกันครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้ว
จะกลับแล้วแต่เวงยังไม่กลับนะครับอยู่นี่นะฮะ
อ๋อ
พี่เวง
อ้าวพี่เวงไม่กลับพี่เติร์ด
อ้าวพี่เวงไม่กลับ
ปล่อยปล่อยวัดกลับไปเติร์ดไป
อ๋อเฮ้ยใครเอาโปสเตอร์เก้าสตาร์ให้เซ็นอ่ะ
พี่ปอน
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
แล้วเขาไม่กล้าขอให้เซ็นเองนะตอนแรกแบบมาถึงก็แบบ
มี
เวลาว่างแล้วไม่เอาไม่เอาเขิน
ไม่เอาด้วย
ยิ้มเขินเขิน
เรามีส่วนร่วมกันหมดเลยเนี่ยเก้าสตาร์
ก็ใช่พี่ต้องเซ็นด้วยอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับโอ้
โหนี่
ลืมเลย
มีเติร์ดเองด้วยนะ
เติร์ดเองอ่ะแล้วพี่เวงอ่ะ
นี่พี่เวง
พี่เวงคืออันนี้
อ๋อ
ให้พี่วัดเซ็นยังพี่วัดก็พลาดนะ
พี่เวงกับเติร์ดเอง
นะ
พี่วัดภาคด้วยเหรอ
พี่วัดพลาดด้วยกูก็พลาด
พี่เวงพี่วัดภาคเหรอ
เออ
งั้นเซ็นเลยเลยผมจะได้ขายอีเบย์แพง
ผมก็พากตัวนี้ไง
ไหนไหนพี่ภาคตัวไหน
นี่บ้านตัวนี้บ้าน
ไม่ใช่อันนี้มันศูนย์อันนั้นศูนย์ดำอันนั้นคนละตัวคนละตัว
อยู่นี่อยู่นี่ในเรือในเรือ
อ๋อพี่ภาคในเรือ
อ๋อมึงต้องชี้ว่าเป็นเรือมึงต้องชี้ว่ากูอยู่ในนี่
พี่องเต้ภาคตัวไหน
ภาคหลงเรืองแต่ไม่รู้อยู่ไหนในโปสเตอร์ไม่น่ามีมันไอ้เหี้ยตัวร้ายไม่ใช่ตัวนี้อันนี้อันนี้มันตัวตัวใหญ่
ของพี่ภาคตัวมันตัวหื่นกาม
นี่ตัวนี้พี่วัดนี่ตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่พี่วัด
ภาคตัวนี้เหรอ
นี่นี่นี่พี่วัด
กาม
หื่นกาม
มันจะปั้มนางเอก
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมาแล้วมันเป็นกุละ
อ่าแล้วพี่องภาคตัวไหน
ภาคเป็นเป็นตัวอ้วนหน้าเหมือนกูเลยดูในเรื่องจำได้เลย
แล้วไอ้เติร์ดเติร์ดทำอะไรอ่ะ
เติร์ดทำ production ไง
ใช่ supervise
ก็เขาก็เกิดเทพลีลาเพราะว่าเขาทำเขาทำก้าวสตาร์ด้วยกันนั่นแหละพี่เหว่งพี่เติร์ด
ชี้ด้วยนะว่าพี่วัดตัวไหนอ่ะ
นี่แน่
นี่ ต้องเขียนชื่อไว้
คนมาก
อิสระ คนแปลกหน้าเข้ามาในที่อีกแล้ว
ไหนอ่ะ
คนแปลกหน้าเข้ามาในที่อีกแล้วดูดูมันทำท่าเหมือนกันด้วย
เออ
มันทำท่าเหมือนกันด้วย
คุณเป็นใครอ่ะ
โทรแจ้งตำรวจเร็ว
โอ้ยคนแปลกหน้าบอกให้เราโดนแจ้งด้วยว่ะ
ใครอ่ะเขาแจ้งตำรวจเร็วสองคนเนี้ย
ใส่กางเกงขายาวด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหเคยเห็นจอใส่กางเกงขายาวน้อยมาก
ใช่
น้อยมาก
คู่นี่ก็เสื้อใหม่รองเท้าก็ใหม่กางเกงก็ใหม่
พี่จอยซ้อมมาอยู่แถวนี้แล้วเหรอเพราะพี่นนท์ก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่พี่นนท์บ้านพ่ออยู่นี่
ๆบ้านอยู่แล้ว
ตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วพี่ต้องซ้อมมาอยู่นี่เหรอ
พี่เหรอ นี่ก็น้องมาอยู่แล้วไงตัวแทน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวน้องไปแล้วนะสองเดือนน้องไปแล้วนะ
ได้สองเดือนเองเหรออยู่ก่อนดิ
ใช่
อยู่ก่อนดิ
มีกำหนดแล้วเหรอ
ยังไม่
ไม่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 รู้ช่างเสร็จเมื่อไหร่
คนนี้รถเดินไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณไปทำตามคนแปลกหน้าทำไม
ต้องติดต่อ
เฮ้ย
คือจริงๆอันเนี้ยเขามีกีฬาอยู่อันหนึ่งผมชอบเล่นตอนประถมอันนี้มันมันคือการวอร์มของกีฬานั้น
กีฬาอะไร
เออนี่ไงปล่อยแตะ
มีกีฬาด้วยเหรอ
นี่นะนี่เอาปล่อยใครใครปล่อยได้ไกลกว่า
อ่ะมึงเล่นกับใครกูไม่สงสัยใครเป็นกรรมการ
กู
มึงเหรอ มึงเป็นกรรมการ
กูจะไปเช่าสนาม แล้วมาแข่งกัน
แข่งแข่งโยนรองเท้าเนี่ยนะ
เอาจริงอะ
เอาว่า
คือเหมือนกดกดเหมือนเปตองเลยป่ะ
เฮ้ยเอาอันนี้เลยกดเหมือนทุ่มน้ำหนักเคว้งจักร
อ๋อใครไกลกว่าชนะ
ใช่
อ๋อมีมีวิ่งชาร์จไหมหรือต้องยืน
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นต้อง fix ว่ะ
ต้อง fix ท่า
ใช่ไหม
ต้อง fix ท่ามันจะมีท่าแบบทุ่มตรงกับ
กับวิ่งทุ่ม
กับวับวับแล้ว
วิ่งทุ่มเออเฮ้ยน่าสนุกว่ะ
สองหมวดแบ่งประเภทเดี๋ยวไปคิดประเภทใหม่
เฮ้ยอย่างนี้คุณก็ต้องมีกติการองเท้าด้วย
เอาละไอ้
ท้าแต่สปอนเซอร์วะ
เดี๋ยวกูไปขอช้างดาวก็ได้ แกมโบก็ได้เอาเดี๋ยวลองดู
เพราะว่าทุกคนควรใส่รองเท้าเดียวกัน
ใช่
ใช่
เพื่อความเท่าเทียม
เพื่อความเท่าเทียม
นี่คือกีฬา
ใช่
เราต้องสร้างกฎกติกาให้ไม่มีแบบ
เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมีข้ออ้างเลยเอ้ยอันนี้ไม่มีหนีบอันนั้นมันมี grip มี grip
เออทุกคนต้องใส่รองเท้าเดียวกัน เดี๋ยวเช่าสนามเล่นเลย
ช่องอื่นอย่าไปทำตามนะ ตอนนี้ไอเดียไอเดียคลิปเราเยอะเลยนะ ยังไม่ได้ถ่ายตั้งแต่พี่เบ้เลยนะ
ใช่
เรามัวแต่ยุ่งกับย้ายออฟฟิศอยู่
ใช่
แต่ไม่ลืมช้าหน่อยแต่ไม่ลืม
ถ้าเราอยู่ตัวแล้วเราได้ถ่ายทุกไอเดียนะจะรับทราบจะกลายเป็นช่องอะไรก็ไม่รู้เลย
เธอร่วมแข่งด้วยป่ะ
เออฉันฉันต้องแข่งไหมวะเนี่ย
แข่งขาดีดรองเท้าไก่ ขาดีดรองเท้าไก่หญิง
ลองลองแกว่งขาเนี่ย
เฮ้ยก็ดูมีแรงนะ
ใช่
อยากลองยืนตรงนี้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะอย่างนี้ไง
นั่นไงนั่นไง
วัดแล้วแรงไหมไง
นั่นไงนั่นไง
นี่ไง
เออ
อิดเยอะงี้อิด
นั่นไง
เฮ้ยแน่นะตัวแทนทีมชาติขาดีดหญิงจังหวะเดียว
แต่ไม่เข้าใจเดี๋ยวนะมันมันเป็นกีฬาจริงๆป่ะ
ไม่เป็น
อ๋อคือก็ต้องกล้า
มันมันมันเพิ่งเป็นกีฬาเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งระบุเป็นกีฬา
อ้าวนึกว่าหมายถึงเล่นจริงๆที่ญี่ปุ่นนึกว่าแบบที่ญี่ปุ่น
เล่นเล่นอันเนี้ยเนี่ยเล่นอันเนี้ยมันได้เหงื่อไหม
ได้ดิ
อ้าวงั้นก็กีฬาละ
มันไม่ได้ตอนนี้มันได้ตอนเดินไปเก็บ โจทย์วัดแรกกันสัตว์ประจำวันนี้ได้แก่ Demon Slayer โอ้โห แล้วภาพก็ดำทะมึนเลย ให้เจงดูดีกว่าว่า Demon Slayer หรือเปล่า ผ่านเกณฑ์ไหม
เฮ้ย ซอสปรุงรสกูหาย
ซอสอะไร
อะไรไหนภาพอะไรมาเลย
ซอสอะไร
กำลังเดินหาซอสอยู่ซอสปรุงรสประจำตัวกูอ่ะ
คนบ้าอะไรมีซอสปรุงรสประจำตัววะ
นี่มันต้องมีเนี่ยมันจะแดกข้าวไม่อร่อยเนี่ย
นี่เจง
มาดิเย็ดแค่ปานวาลีกับปานอัคคี
ใช่ไหมใช่เลยไหม
ต้องใช่เด็ต้องใช่
ใช่เลยไหมมีเรื่องอื่นอีกไหมที่ดาบเดียวแล้วออกสองธาตุเป็นไฟไออย่างเงี้ย
เคียวในตายยักษ์บอกว่าแต่เดี๋ยวนั้นไม่ถึง
ไม่เคียวมันแยกตัว
โฮตารุมันไอ้นั่น
เออโฮตารุก็ไฟไปเลยไอ้น้ำแข็งก็อีกตัว
ไม่รู้อ่ะน่าอาจจะพอมีหรอมั้งแต่ต้องนึกก่อน
ถ้ามีมันอาจจะเป็นสองดาบหรือสองข้างอย่างไอ้ปลากิมไข่เต่ามาฮีโร่เนี่ยไอเนี่ยสองข้างข้างหนึ่งไฟข้างหนึ่งน้ำแข็ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูยังอ่าน Demon Slayer เนี่ยไม่กูดูแต่นี้ มันมีถึงขั้นมันฟันทีเดียวออกสองข้างได้ไหม
ไม่มีไม่แต่หมายถึงแบบดาบของมันอ่ะของพระเอกไงของพระเอกอ่ะมันสามารถทำได้สองธาตุอ่ะ
อ่าอ่าอ่าโอเค
ใช่ไหมปานวาลีกับปานเพลิง
ใช่ใช่ใช่
นี่ต้องการ Demon Slayer
ไหน
อวด
เฮ้ยสวย
ใช่เลยไหม
สวย
ใช่เลยไหม
เออเป็นเป็นแบบทันจิโร่เลยอะ
ดาบดำด้วยนะ
ใช่ดาบดำอันนี้ spoil ปะเนี่ยเฮ้ยแต่ไม่ไม่น่าไม่น่า spoil นะมันมีตั้งแต่แรกเลยอยู่แล้วนะที่อยู่ดีๆทันจิโร่มันจะฟันฟันไฟอ่ะ
เออ
เออ
ก็เมดเมดซีซั่นหนึ่ง
เออก็ซีซั่นหนึ่งก็ถือว่าไม่ spoil
นั่นแหละครับอ้วนรู้จักทันจิโร่ไหมคะ
คนปิ้งซูชิ
ไม่ใช่นั่นซูชิจิโร่อันนั้นเขาชื่อจิโร่เฉยๆอ๋อคือคนข้างๆที่ปั้นตามแล้วปั้นทันก็เลยปั้นซูชิทันจิโร่
ๆนึกว่าคนปั้นซูชิ แล้วเป็นฮีโร่เพราะชนะ
พี่ว่าเราสองคนพอกันแล้วแหละ